สวัสดีค่ะ ร้าน ต.เจริญการยางนะคะ วันนี้จะพามาชมเป็นยางขอบ สิบเจ็ด สำหรับพี่ๆที่ใช้กระบะตัวสูงขอบ สิบเจ็ด SUV ทุกค่าย หรือเป็นแม็กแต่งที่ใช้ยางเบอร์ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด หากถึงรอบเปลี่ยนยางและกำลังมองหายางสเปคสูงโครงสร้างยางดีๆ เรามานำเสนอเป็นทางเลือกให้กับพี่ๆค่ะ ที่ร้านมียางป้ายแดงถอดศูนย์ สภาพยางไม่ต่างจากยางใหม่ ที่ต่างก็คือราคาจะได้ประหยัดไม่มากก็น้อยนะคะ หากเทียบกับของใหม่ ยางตัวนี้ติดมากับ Ford ขอบ สิบเจ็ด ราคายางสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถ้วน พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรี เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่ห้อยางตัวนี้ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ยางเราก็จะรับประกัน สอง ปีค่ะ สภาพยางนะคะ ยางสวยแดงร้อยเส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ครบ และพิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าพี่ๆที่ใช้กระบะ Ford หรือ Mazda นะคะ เอาของเก่ามาแลกมาเทิร์นนะคะ ได้ใหม่ไปยกชุด จ่ายเพียงราคายางสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถ้วนเท่านั้นค่ะนะคะ ทวนอีกรอบนะคะ ยางเบอร์ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคายางสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถ้วนนะคะ สัปดาห์ยางแต่ละชุดแตกต่างกันไป มีของหลายชุดลูกค้าสามารถมาเลือกได้เลยค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมีน้ำยาเช็ดยางแถมให้ลูกค้าคนละหนึ่งขวดค่ะ